เข้าข่ายผิดจริยธรรมนักการเมืองหรือไม่
ค่ะ
วันนี้ทางอดีตโฆษกของพรรคเพื่อไทยครับไปยื่นหนังสือที่ปปช.อยากจะให้ตรวจสอบการเข้าประชุมสภาผู้แทนราษฎรของบิ๊กป้อม เห็นบอกว่ามีประชุมทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบห้า ครั้งบิ๊กป้อมไม่มามากถึง แปดสิบสี่ ครั้ง
โอ้โฮ
ก็ค่อนข้างเยอะนะถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะวันนี้คุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ครับอดีตสมาชิกของพรรคเพื่อไทยไปยื่นหนังสือและพยานหลักฐานให้กับปปช.ครับแล้วก็บอกว่าบิ๊กป้อมเนี่ยเป็นสสเป็นเจ้าหน้าที่รัฐต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติแต่ไปดูข้อมูลย้อนหลังบิ๊กป้อมไม่เข้าร่วมประชุมสภา
ค่ะค่ะ เออ เออเออ
มากถึง แปดสิบสี่ ครั้งจากทั้งหมด เก้าสิบห้า ครั้งตั้งแต่ สาม กรกฎาคมปี หกหก จนถึงปัจจุบันมันเยอะมากเลยอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ดูนะครับ
เห็นบอกมีมาประชุมเพียงแค่สิบเอ็ดครั้งเท่านั้น
ข้อบังคับ ว่าด้วย ประมวลจริยธรรมของสส
ใช่ค่ะก็วันที่มีการลงชื่อมาประชุมสิบเอ็ดครั้งก็มีเหตุน่าสงสัยอีกนะคะว่าพลเอกประวิตรไม่ได้มาเซ็นชื่อในจุดที่สภากำหนด
และกรรมาธิการปี หกสามเห็นไหมครับ สมาชิกเจ็บป่วยต้อง มีใบรับรองแพทย์ต้องนอนโรงพยาบาลต้องให้น้ำเกลือ
รวมถึงมีเจ้าหน้าที่รัฐเอาบัตรประจำตัวสสไปสแกนให
เปิดบ้านป่ารอยต่อ ให้ แกนนำพรรคและ
อ้
อ้าว
้
าว
คือถ้าเป็นอย่างนั้นยิ่งหนักเข้าไปอีก
อวยพรวันเกิดวันที่
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
สิงหาถูกไหม
อ้าวแม้ว่าสสจะมีสิทธิ์ลานะคะแต่ว่าลาเนี่ยแทบจะทั้งสมัยประชุมสภาที่สำคัญเป็นการลา
ทั้งที่เกิดวันที่สิบเอ็ดสิงหา ก็วันประชุมสภาเขา ประชุมแปดสิงหาก็ไม่ไป เห็นไหม
เป็นการลาที่ผิดข้อบังคับด้วยเพราะว่า
แล้วก็ไปทำบุญที่บุรีรัมย์อ่ะ
ไม่ได้ป่วยจริง
อืม
แล้วก็มีการประชุมพรรคอีกที่ผมบอกบางครั้งอ่ะน่าจะไปดูวอลเลย์บอลออนไลน์ด้วยมีภาพอีก
ไม่ได้มีเหตุสุดวิสัยจริงเอ้าเพราะอะไร เพราะว่าไปพบว่าพลเอกประวิตรไปปฏิบัติภารกิจส่วนตัวในวันที่ลาประชุม
นี่หลายเรื่องนะครับประชุมพรรคก็หลายรอบ ก็ต้อง
ครับ
ก็เลยถือว่าเป็นการขาดประชุมโดยน่าจะใช้การลาเป็นฉากบังหน้าแล้วก็อยู่ในฐานะแจ้งเท็จต่อประธานสภาค่ะ
ให้ปปชเนี่ยต้องมีต้องเรียกร้องหลักฐาน และผมบอกตรวจสอบเชิงลึกของผมแล้วเนี่ย ได้รับเอกสาร ผมได้ตรวจสอบจากพยานเขาเรียกขาดประชุมเนี่ยจนถึงประมาณแปดสิบสี่ครั้ง ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ของการทำงานเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วจะให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการให้หรือใช้ใช้เจ้าที่แตะบัตรแทนเนี่ยอันนี้อันตรายผมรู้ในในการตรวจสอบเนี่ยเชิงลึกรู้หมดแล้วว่าชายหรือหญิงใครบ้างเนี่ยในสิบเอ็ดครั้งเนี่ย เพื่อความสง่างามผมบอกว่าท่านต้องลาออกจากสสนะครับแถลงข่าว แล้วออกมาขอโทษประชาชนเสีย มันจะได้จบเรื่องจบราวไปผมจะได้ไม่ต้องตรวจสอบต่อผมเชื่อว่าปปช.ต้องทำคดีเรื่องนี้ให้ปรากฏ นะครับประเภทแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนในอดีตเนี่ยที่ประชาชนยังกังขาอยู่ผมเชื่อว่าวันนี้คงน่าจะไม่มี
อืมอ่าทีนี้คุณพร้อมพงศ์ก็ยืนยันนะว่าการยื่นหนังสือร้องเรียนครั้งนี้เนี่ยไม่ได้หวังโจมตีทางการเมืองนะคะ
ครับ
แต่เป็นการทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนค่ะแล้วเดี๋ยววันจันทร์ที่สามสิบกันยายนนี้จะไปที่สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแจ้งวัฒนะด้วยนะคะโดยบอกว่าจะไปร้องเรียนเรื่องที่พลเอกประวิตรเนี่ยอาจรับผลประโยชน์เกิน สามพัน บาทในเรื่องนักบุญทุนประชาชนแล้วก็เรื่องอื่นๆอย่างนารีทำพิษ
โอ้โห
แล้ววันนี้นี่ให้อักษรย่อมาด้วยนะคนที่เอาสมุดไปให้เซ็นชื่อเสียบบัตรยืนยันตัว
ครับ
ประมวลจริยธรรมของสส
ตนแทนเนี่ยมีอักษรย่อด้วย
อืม
ก็คือถ้ามีจริง ก็จะผิดไปด้วยเช่นเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อ้าวก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วอะเนาะมีหลักฐานอะนะคะ
ค่ะ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ